ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ຕູ້ແວ່ນอยู่ห้องการเนาะ กำลังเฮ็ดข้าวสวยกิน สาวๆนี่สาวๆอยู่ห้องการตู้แว่นมีแต่คนงามๆ <laughs> เฮ็ดมื้อนี้จะเฮ็ดข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำปลาเนาะกับซื้อเครื่องปรุงมาจากตลาด อันนี้แม่นเราต้องได้หมกหัวขิง หัวข่า หอมแดง แล้วก็กระเทียมเนาะ ต้มน้ำปลา ปลานิล ปลากระซัง
เอ๊ะนี่จะมาเฮ็ดข้าวปุ้นให้กินเด้อ
นี่กำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดหยังซอยเนื้อข้าวปุ้น
ซอยเนื้อข้าวปุ้น อันนี้ก็เป็นกะหล่ำเนาะ
ซอยกะหล่ำแล้วก็จะซอยหมักปี สาวตะมนปิ้งหอม <laughs> สาวตะมนปิ้งผักหอม <laughs> ผู้สาวซอยกะหล่ำแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังซอยหมักปี ซอยหมักปีเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นเด้อันใส่น้ำใส่หอมลาบ ใส่หอมลาบนี่เพื่อบ่ให้หมักปีดำเนาะ บ่ให้หมักปีมันดำเวลาเราซอยลงใส่น้ำ ปลาที่เราต้มไว้ก็สุกแล้ว ตอนนี้เราสิมาจ้ายก้างปลาเนาะ จ้ายก้างปลาแล้วก็มาตำ ตำเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เฮ็ดน้อยๆเนาะ
งามเด้หัวข่ากับขิงที่เราหมกเนาะ เราก็มาซอย ซอยลงน้ำข้าวปุ้นตำ มีเกลือ หัวผักบัว หัวผักเทียม ที่เราหมก ตำแล้วเอาลงใส่ ลงใส่หม้อน้ำ อันนี้เป็นหม้อน้ำที่เราค้างไว้ กำลังคน น้ำต้มปลาเนาะ ใส่หัวสิงไค เราบ่ทันได้ปรุงเทื่อนี้ โอเค อ่ะ เอาลง หัวข่าหัวขิงลง นี่ ตอนนี้ลงใบขี้หูด นี่ ใส่หลายๆเลย มันจังหอม ตอนนี้ใจปลาแล้วเนาะ ปลาที่เราเอามาใจกลาง เอามาตำคนใส่กับเครื่อง ตำเพื่อให้มันมุนหน่อยนึงแล้วก็เอาลงน้ำเลย <laughs> นี่เอาเครื่องมาใส่บัดนี้ ยกครกขึ้นเลย เอาเครื่องที่เราตำลงใส่
ก็ต้องคนหน่อยนึง
นี่อันนี้มันขาดบ่ได้เลยเนาะน้ำปลาแดก ขาดบ่ได้เลย การเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำป่นต้องมีปลาแดก
พอพออีกบ่
ปรุงรสตามใจเลยเด้อไผมักปลาแดกหลายก็ใส่ปุกๆโลดมันจั่งแซ่บ <laughs>
แบบ
อ่าเพิ่มอีกน้อยหนึ่ง โอเค
ผู้บอกตอนใจว่ะ ใส่ตอนว่ะ
ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกอีกเนาะสาวๆว่าบ่ปุกปลาแดกปานใด
ไอ้งัวจะอ่านนะไอ้งัวจะบวง
ใส่แป้งนัวเนาะใส่แป้งนัวเข้าไปบวงหนึ่ง ปรุงหม้อ ปลาแดกให้เปื่อยๆเนาะ ให้ตอนปลาแดกเปื่อย ใส่ไป ใกล้สิแล้วเนาะใส่เกลือใส่แป้งนัวชิมรสตามใจแล้วก็ ปรุงรสแล้วก็ถือว่าแล้วเนาะ อันนี้ก็เพิ่มเกลือลงไปหน่อยนึงเราชิมเบิ่งมันอยากจางเพิ่มเกลือลงไปหน่อยนึง เดี๋ยวมาชิมเบิ่งอีกคันคันบ่พอจั่งใส่อีกเนาะเกลือ
เนี่ย
อ่าใส่ต้มใส่ตอนเลือดลงไป
คือยายมันโป้ง เบิ่งได้บ่แม่นอย่างยายมันโป้ง
เรามารีวิวการกิน
ไปละ
อันนี้เอาเนื้อใส่ก่อนเนาะแล้วแต่คนมักเด้ออยู่ในเนื้อนี่มันจะมีกะหล่ำหมักถั่วถั่วงอกแล้วก็หมักปีเนาะ สแวงนี่เพิ่นมักเบิดทุกอย่าง <laughs> ใส่หมดทุกอย่างเลย
ใส่ ไว้ว่า
ใส่หมักถั่ว
มัน
กะหล่ำหมักปี
ไม่
แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นนี่ก็ตามใจเลย แล้วแต่แล้วแต่ผู้มักคือกันเนาะ
คน
ใส่เลย
ใส่
แล้วก็ใส่น้ำอันนี้เอาน้ำข้าวปุ้นใส่เข้าไป โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะหมดทุกคนมาเด้อมากินนำกันแซ่บบ่สาวๆ <laughs> รีวิวข้าวปุ้นน้ำป่นเนาะเฮ็ดกินเฮ็ดกินอยู่ห้องการเฮ็ดกินข้าวสวย โอเคอ่ะขอบใจเด้อขอบใจสำหรับการรับชมคลิปหน้ามาติดตามกันใหม่ เดี๋ยวตู้แว่นขอตัวไปกินข้าวปุ้นนำสาวๆก่อนรู้สึกว่าท้องฮ้องขึ้นมาละ